เคยกันไหมครับ อยากเข้าเว็บนั้นอยากเข้าเว็บนี้แต่จำลิงก์ ยู อาร์ แอล ไม่ได้จำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้ บางครั้งก็ขี้เกียจพิมพ์ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการจัดการ bookmark เนี่ยให้มีประสิทธิภาพแบบนี้เลยนะครับผมผมก็จะมีการจัดโฟลเดอร์ bookmark เนาะแล้วก็แยกประเภทอย่างชัดเจนนะครับนี่ก็จะมีลิงก์ให้เรากรอกเข้าไปเลยเช่นอีเมลอะไรเงี้ยผมกดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นอีเมลของผมเลยอะไรประมาณนี้นะผมเราไม่ต้องมาพิมพ์เว็บไซต์อยู่บ่อยครั้งนะครับก็จะสามารถจัดการโฟลเดอร์แบบนี้ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะโอเคจะมีวิธีการทำยังไงบ้างไปชมคลิปพร้อมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้คลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจัดการ bookmark ในส่วนของ Google Chrome นะครับก็จะใช้เป็น Google Chrome ก็เนาะเพราะว่าเป็นเบราว์เซอร์ที่คนนิยมใช้งานในระดับหนึ่งนะครับก็จะมี Edge มี Chrome มี Safari เนาะก็จะจัดการคล้ายๆกันนะครับผมในส่วนนี้จะมาแนะนำวิธีการจัดการ bookmark นะครับเวลาเราลืมลิงก์เว็บไซต์หรือเราขี้เกียจพิมพ์ชื่อเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำ bookmark เนี่ยให้เราสามารถกดคลิกจากตรงนี้ไปได้เลยนะครับโดยที่โปรแกรมของ Chrome เนี่ยจะบันทึกลิงก์ไว้ให้นะครับจากการเป็นโฟลเดอร์แบบนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำเป็น Account ใหม่ขึ้นมาละกันนะครับ Account นี้ผมมี bookmark อยู่แล้วเนาะผมก็จะไม่ได้ทำนะผมจะมาทำ Account ใหม่ๆให้ดูแล้วกันนะครับผมอันนี้สังเกตว่า Account เนี้ยไม่มีเห็นไหมโปรไฟล์เนี้ยไม่มีลิงก์ของ bookmark เลยนะครับผมใครที่ใช้ Chrome นะครับผมแนะนำนะครับในส่วนหัวตรงนี้นะครับด้านบนขวาตรงเนี้ยนะครับแนะนำให้ sync อีเมลเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะ bookmark เนี่ยมันจะ sync เข้าอีเมลเราด้วยเวลาเราอีเมลเนี้ยไปกรอกที่โปรแกรม Chrome ของเครื่องอื่นเช่นเรามี Mac อีกเครื่องนึงอย่างเงี้ยบาร์เนี่ยมันก็จะตามไปด้วยนะครับแต่ท้ายคลิปเราผมจะเอามาให้ดูนะว่ามันจะตามไปยังไงนะโอเคสมมติผมเข้าเว็บไซต์ที่เป็นชื่อว่า office dot com บ่อยที่สุดละกันนะครับผมอันนี้เป็น office dot com เนาะแล้วก็มีอีกอันนึงคือ facebook dot com นะครับอ่าแล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นเกี่ยวกับงานนะครับเป็นอะไรดีอะ LinkedIn แล้วกันนะครับผมอ่าสมมติ อันนี้เข้าไปเข้าไป มีสามเว็บไซต์ที่ผมเข้าทิ้งไว้เนาะทีนี้ เวลาเราอยากเข้า office dot com เนี่ยเราต้องมาพิมพ์ตลอดใช่ไหมเราก็จะ bookmark bar ไว้นะครับผมก็คือ favorite bar ไว้นั่นเองเราก็จะมากดที่ดาวตรงนี้นะครับผมอ่าเขาก็จะ มี name ให้เราตั้งนะครับสมมติเราตั้งอันนี้ว่าเป็นคือของเว็บของ Microsoft ใช่ไหมเราก็ตั้งเป็นเว็บ Microsoft จะตั้งชื่อตามที่เขา default มาให้ก็ได้นะหรือจะเปลี่ยนก็ได้อันนี้ผมเปลี่ยนให้ผมเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับผมอ่ามันจะมีสองโฟลเดอร์ให้เราเลือกนะผมถ้า Other Bookmark เนี่ย มันจะอยู่เขาเรียกอะไรมันจะซ่อนอยู่นะครับผมมันจะซ่อนอยู่ตรงข้างๆแต่ว่าใครถนัดแบบให้เอามาอยู่บนบาร์เลยก็ได้เหมือนกันนะครับสมมติผมเลือกเป็น Bookmark bar แล้วกันนะครับผม Bookmark bar ปุ๊บกด Done ไปนะครับพอเราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาสังเกตว่าไอ้ Microsoft เมื่อกี้มันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม อ่าสมมติว่าเรา Bookmark ไว้เต็มหมดเลยนะครับ เต็มบาร์หมดเลยปึ๊บปึ๊บมันจะทำให้เราแบบจัดการโฟลเดอร์ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์ Bookmark นะครับ ให้เขาเรียกอะไรให้มืออาชีพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเราสามารถคลิกขวาที่ตรง bookmark bar ตรงนี้ได้เลยเนาะจะคลิกขวาตรงนี้หรือจะไปกดจุด สาม จุดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ bookmark ตรงนี้เห็นไหม bookmark favorite นะครับผม bookmark and list นะครับผมเลือกมาที่นะครับ bookmark manager นะครับเลือกมาที่ bookmark manager ใช่ไหมทีนี้เราจะมาสร้างนะครับเราจะมาสร้างโฟลเดอร์นะครับ bookmark ขึ้นมา สมมติผมสร้างโฟลเดอร์นี้ชื่อว่า personal แล้วกันนะครับผมก็คือเป็นงานอะไรต่างๆลิงก์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับส่วนตัวนะครับ ก็เซฟไปนะครับ แล้วก็สร้างอีกอันนึงชื่อว่า job นะครับผมอันนี้เกี่ยวกับงานนะครับ สมมติมีเอาไปใช้ในงานบริษัทนะครับ เป็นเกี่ยวกับงานล้วนๆเลยบริษัทอันนี้คือ personal อ่าในที่สองก็คืออาจจะมีอีกอันนึงคืออ่า เอ ไอ แล้วกันนะครับผม เอ ไอ ให้มันมาโชว์แบบบาร์ข้างบนเลยให้มันเรียกใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมสังเกตว่าเวลาผมกด new เห็นไหมผมกดบวกตรงเนี้ยนะครับหรือว่าเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะมีสาม choice ตรงนี้ให้เลือกเห็นไหมอ่าสมมติว่า Microsoft ตรงเนี้ยเราสามารถโยกเข้าไปใน Personal ก็ได้เหมือนกันนะครับผมลิงก์ที่เรา favorite ไปเนาะสามารถจับลากเลยเนาะผมจับลากเข้าไปปุ๊บอ่าเห็นไหมได้เรียบร้อยนะครับผม Microsoft ก็จะอยู่ในนี้อ่าแต่ประเด็นคือเราสามารถแยกหมวดหมู่ใน Personal อีกได้เพื่อให้มันเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าสมมติว่าผมอาจจะ add folder ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งใน Personal นะครับเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Microsoft ก็คือมันจะเป็นลิงก์ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับ Microsoft ในนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมมันก็จะมีลิงก์ Microsoft โผล่ขึ้นมาเห็นไหมเราก็จะลากไอ้ Microsoft เนี่ยเข้าไปอยู่ใน Microsoft อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเราแยกง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าเห็นไหม Microsoft เวลากดลิงก์ปุ๊บก็จะขึ้นเป็นอ่าลงชื่อเขาใช้ Microsoft เลยนั่นเองนะครับผมกลับไปหน้าเมื่อกี้นะครับผมสมมติมี job นะครับเราสามารถสร้างเป็น add folder ขึ้นมาอีกก็ได้นะครับเป็น job A job B อะไรต่างๆ เช่นใน job เนี่ยก็จะมีอาจจะงาน ไอ ที นะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูนะในนี้อาจจะมีงานเกี่ยวกับอะไรอีก เอ็ม เค ที นะครับ Marketing อะไรประมาณนี้นะครับ เวลากด job มาปุ๊บก็จะมีแยกโฟลเดอร์เห็นไหมอ่าสมมติอันนี้เกี่ยวกับอ่าอ่ะ LinkedIn เนี่ยเกี่ยวกับ job แล้วกัน ผมก็จะ add favorite นะครับ กดดาวเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเห็นไหม ตรงนี้มีโฟลเดอร์ให้เราเลือกว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับผมอ่าอันนี้ default เข้ามาขึ้นล่าสุดที่เราแก้ไขเมื่อกี้นะครับ เราก็เลือกไปครับว่าเราจะเอาไว้ที่ไหน ถ้ามันไม่มีในนี้นะครับผม ถ้ามันไม่มีสมมติว่าโฟลเดอร์เราเยอะเกินไปที่เราสร้างเนี่ย เราสามารถมาเลือก choose other folder ได้นะครับ คือเราไม่เห็นว่าโฟลเดอร์ที่เราจะให้มันอยู่เนี่ย มันมันโชว์ในนี้เราสามารถเลือกได้ที่ show Other Folder นะครับผมพอขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บสมมติว่าอันเนี้ยคือ LinkedIn เนี่ย เราอยากให้มันอยู่ใน Job นะครับเราก็เลือกไปใน Job ใช่ไหม อ่ามันเป็นเกี่ยว ไอ ที หรือเปล่า หรืออยากให้มันอยู่ข้างนอกเลยนะครับ ก็เลือกได้นะถ้าไม่อยากให้อยู่ ไอ ที ก็กดเข้าไป ไอ ที แต่ถ้าอยากอยากให้อยู่ข้างนอกเลยก็คือเข้าไปใน Job เนี่ยเห็นโฟลเดอร์ LinkedIn เลยเนี่ยก็กดที่ Job แล้วก็ Save นะครับ เวลาเรา เปิด New Tab ใหม่เข้าไปที่ Job เห็นไหม LinkedIn เนี่ยมันจะมาอยู่ข้างนอกเลยนะครับผมมันจะไม่อยู่ใน ไอ ที สมมติว่า มันอยู่ข้างนอกปุ๊บอยากให้มันอยู่ใน ไอ ที ก็แค่โยกเข้าไปครับโยกเข้าไปให้มันอยู่ใน ไอ ที มันก็อยู่ใน ไอ ที เห็นไหมอยากให้มันอยู่ข้างนอกก็โยกออกมา ครับโยกมาแบบนี้อ่าแบบนี้ก็ได้เห็นไหมก็จะมาอยู่หรือโยกมาข้างล่างก็ได้ปุ๊บเนี่ยสามารถจับลากได้เลยนะครับ เอ ไอ เช่นมี ChatGPT อีกอ่ะ จี พี ที นะครับ ChatGPT นะครับ โอเค กด Bookmark bar ไปนะครับผมกด favorite ไปกดที่ดาวนะครับอ่ามันถูกต้องไหมโฟลเดอร์ job ไหมไม่ใช่นะครับ อ่าหรือมันอยู่ในไหนเห็นไหมมันไม่โชว์ในนี้เห็นไหม มันไม่โชว์ในนี้เลยนะครับผมก็จะกดที่ choose other folder นะครับแล้วก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ เอ ไอ ที่ผมต้องการให้อยู่เพราะว่า ChatGPT เนี่ยมันคือ เอ ไอ ผมก็จะแยกหมวดให้มันคือมันมันก็คือลิงก์ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นั่นเอง ก็จะเซฟไว้นะครับผมเวลากดโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ปุ๊บเปิดโคมขึ้นมาใหม่ปุ๊บนะครับสมมติผมปิดไป เปิดโคมขึ้นมาใหม่นะครับ เลือกไปที่ โปรไฟล์เมื่อกี้อยากเข้า ChatGPT นะครับไม่ต้องพิมพ์ละเสียเวลานะผมกว่าจะพิมพ์ได้นะครับ เข้าไปนี่เลย เอ ไอ ChatGPT ลิงก์ก็จะพาตามไปที่โฟลเดอร์นั้น โดย รวดเร็วนะครับผมเห็นไหมแนะนำนะผมแนะนำอย่าพยายามอ่า favorite link ไว้นะครับที่ bookmark bar เนี่ยแบบเต็มยาวเหยียดไปเลย อันเนี้ยไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าบางทีเราจะงงเองนะเราแนะนำให้แยก เป็นหมวดหมู่ดีกว่า personal นะครับอาจจะมีลิงก์นี้อ่า job อาจจะมีลิงก์นี้นี่ folder folder เอ ไอ อาจจะมีโฟลเดอร์ย่อยเข้ามาอีกอันนึงก็ได้เนาะหรือจะเป็นลิงก์ เอ ไอ ล้วนๆเลยแบบเรียงลงมาเลยจนสุดนี่นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับผมอยู่ที่คนจัดการเนาะทีนี้ที่ผมแนะนำว่าให้ลิงก์ไอ้ตรงเนี้ยไปด้วยเนี่ยผูกอีเมลไปด้วยเนี่ยคือมันจะเปิด sync ตรงนี้อยู่ครับผมไปที่จุด สาม จุดเนาะแล้วก็ไปที่ setting นะครับสังเกตว่าตรงเนี้ยจะเปิด sync นะครับ sync อยู่นะครับเห็นไหม sync ขึ้นไป ถ้าเราปิดไว้มันก็จะไม่ sync โฟลเดอร์นี้ขึ้นไปเวลาเราเวลาเราสร้างใหม่นะครับมันก็จะไม่ sync ไปนะครับผมเนี่ยเวลาเราสร้างโฟลเดอร์พวกนี้ใหม่เนี่ยมันจะไม่ sync ไปนะครับเห็นไหมมัน stop ไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการ sync มันนั่นแหละเพื่อให้มัน เอาโฟลเดอร์ที่เราอัปเดตเนี่ยขึ้นไปอยู่บนคลาวด์ด้วยนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้ผม turn off ไปเนาะเขาก็จะไม่ sync นะครับผม เห็นไหมเขาจะถามเนี่ยเวลาเราอินเข้ามาเพื่อเขาจะถามว่า turn on sync ไหมเราก็กด yes I am นะครับผมเขาก็จะ sync พวกนี้ขึ้นไปด้วยนะครับ status ตรงเนี้ย setting นะครับก็จะเป็น sync เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ผมจะมาเปิดในส่วนของ macbook ให้ดูนะครับว่าเวลาผมล็อกอินอีกเครื่องหนึ่งนะ ผมมี โน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งแล้วผมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ใช้ Chrome เหมือนกันนะครับผมโอเคตอนนี้ผมแชร์หน้าจอ macbook ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Chrome นะครับผม Chrome ตอนนี้โปรไฟล์ที่ผมใช้งานอยู่มันเป็นอีกอีเมลหนึ่งนะครับผมเป็นอีก Gmail หนึ่ง ผมจะ add โฟลเดอร์นี้เข้าไปด้วยนะครับผม เห็นไหม อันนี้โปรไฟล์ผมที่ผมจัดการเองนะครับก็จะมีโฟลเดอร์ที่ผมจัดเป็นระเบียบนะครับผมทีนี้ผมจะลอง add profile เข้าไปเพิ่มนะครับ add Chrome profile นะครับ แล้วก็ล็อกอินอีเมลเมื่อกี้แหละที่เราสร้างที่มีอยู่ไอ้สามโฟลเดอร์เมื่อกี้ย่อยๆนะครับผม next ไปนะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ กด next ไปครับผม เขาจะให้เรายืนยันในมือถือนะครับ เพราะว่าเป็น authentication อ่าเห็นไหมถามว่าให้เรา yes I am sync folder bookmark extension อะไรต่างๆไหมก็กด yes ไปเลยครับผมอ่ะคอยดูนะ เห็นไหมมันว่างเปล่านะตอนนี้ ถามว่าจะมีโฟลเดอร์โผล่ขึ้นมาไหมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเขากำลัง sync โฟลเดอร์ขึ้นมาอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเอาไอ้พวก require นี่ออกก่อนนะครับ ก็จะ remove ไป เมื่อกี้นะครับ เปิดแท็บเมื่อกี้โฟลเดอร์พวกนี้โชว์แล้วเห็นไหมมันจะอยู่เหมือนในคอมเลยนะครับผมใน Windows เลย ใน Windows ก็เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้ผมปิดไปแล้วนะโอเคนี่เห็นไหมก็จะมีสามโฟลเดอร์เหมือนกันนะครับเราเปิดให้ดูอ่าเห็นไหมที่เรา add เมื่อกี้ Microsoft ก็จะมีลิงก์นะครับ Job ก็จะมีโฟลเดอร์ ไอ ที โฟลเดอร์ เอ็ม เค ที แล้วก็ LinkedIn นะครับผมแล้วก็ใน เอ ไอ ก็จะมี ChatGPT กด ChatGPT ปุ๊บ สามารถเข้า ChatGPT ได้เลยนะครับผม อย่างนี้แบบง่ายๆเลยนะครับผม แนะนำให้สร้าง bookmark แบบนี้เป็นไว้ดีกว่านะครับ จะได้มืออาชีพแล้วก็เข้าถึงแบบรวดเร็วง่ายๆ ไม่ต้องพิมพ์ คืออย่างน้อยก็ต้องมีเว็บไซต์สักเว็บไซต์หนึ่งแหละที่เราต้องเข้าบ่อยๆจริง ๆ นะครับผม อันนี้ทุกคนต้องเป็นแบบนั้นนะครับผม อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการจัดลิงก์นะครับจัด bookmark สำหรับตัว Google Chrome นะครับ ซึ่งพวก Microsoft Edge ก็ใช้งานลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ชื่อ bookmark เหมือนกันนี่แหละ หรือว่า Safari ก็ชื่อ bookmark เหมือนกันนี่แหละนะครับผม ลองจัด bookmark bar ของตัวเองดูนะว่าจะดีไซน์ออกแบบให้มันเป็นแบบไหนนะครับ ใครจัดได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆในช่องด้วยละกันนะครับผม หรือใครติดอะไรอยากทำให้อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ bookmark เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับผม